ครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้โนอาก็อยู่กับน้องบีบีนะฮะมาในงานรอบสุดท้ายแล้วของการประกวดนะครับรู้จักน้องบีบีเลยบีค่ะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
แสดงความยินดีกับพี่ใบตองก่อน
ค่ะ ก็ต้องแสดงความยินดีกับพี่ใบตองนะคะ ที่สามารถคว้ามงไฟเออร์ ซึ่งเป็นมงแรกของประเทศไทยได้
อืม
เรียกว่าเป็นวินาทีที่ตื่นเต้นมาก
เออ
คือแม่เป็นไงบ้างคะวันนี้
เอาดีใจมากเลยอ่ะ
ใจมากนะคะก็คืออยากให้แฟนๆนางงามนะคะ ส่งแรงเชียร์มาเยอะๆน้องก่อนหน้านี้เราเรียกกำลังใจเยอะเลยแต่ครั้งนี้เราทีมไทยแลนด์นะคะ
ย่า
สามารถคว้ามงเอิร์ธก็คือมงไฟเออร์มงแรกมาได้เรียบร้อยแล้วค่ะ พี่ใบตองค่ะ
ได้ ได้อ่ะอยากให้ขอบคุณแฟนนางงามที่ติดตามมิสเอิร์ธตรงนี้
ค่ะก็อยากจะขอขอบคุณแฟนๆนางงามนะคะ ที่ส่งกำลังใจให้เวทีเรานะคะ ส่งให้พี่ใบตองนะคะ คว้ามงแรกได้ค่ะ
เอ ออ่ะฝากรุ่นต่อไปที่จะมีการเตรียมตัวมาประกวด
ค่ะก็อยากฝากถึงน้องๆ หรือสาวงามนะคะ ที่สนใจจะมาเวที Miss Earth นะคะ ก็สามารถติดตามข่าวสารได้ทางเพจ Miss Earth Thailand นะคะ
ได้ขอบคุณบีบีมากเลยสวัสดีค่ะ